สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ซอยวิภาวดี สี่สิบสี่ นะครับผม วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆครับผม ในซอยวิภาวดี สี่สิบสี่ ปากซอยเลยครับผม ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตะเขียว
ตาเขียวสวัสดีครับ
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตะเขียวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ขายมายาวนานมากเลยนะครับ
โอ้โห
ด้วยสุขภาพแกหายไปพักหนึ่งประมาณสักครึ่งปีนี่นะครับผม
จะมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยหน่อย
แกเลยกลับมาตั้งใหม่ก็คือให้ลูกสาวแกมาขายแทนนะครับผม
โอ้โห แม่ค้ากำลังนัวเลย
ซึ่งลูกสาวแกแต่ก่อนแกก็ขายข้าวขาหมู
นี่ตัวจริงครับเจ้าของตัวจริง
เป็นตะเขียวนะครับผม อันนี้ก็แกยังมีชีวิตอยู่นะ
นี่ตาเขียวตาเขียว
แกตำนานก็คือในความอร่อยของแกตั้งแต่
เขียวในตำนานตอนนี้วางมือไปแล้ว ให้ลูกสาวไป
ผมจำความได้นู่นนะครับพศสองห้าสี่เก้าก็ยังมากินของแกอยู่เลย
ทำไอ้ กิจการแทน
มาทำงานใหม่ๆนิสสัน
แม่ค้าใจดีด้วย
น้ำซุปแกหอมหวานนะครับ อร่อย
อืม
ทีเด็ดเลยครับผม กากหมูเจียวนี่โอ้โห ผมว่า
<laughs>
ใครๆก็ติดใจที่กากหมูเจียวนี่เนี่ย
อันนี้อยู่ที่วิภาวดีสี่สิบสี่
อร่อยมากเลยครับผม อดข้าวบางวันนี้
เปล่า
ต้องมากินของแกให้ได้เลยวันไหน ไม่ได้ห่อข้าวมาต้องมากินข้าวที่นี่เลยครับผม ก๊วยเตี๊ยวเนื้อ เนื้อจะมีอยู่แค่วันจันทร์อังคารพุธมั้งครับพฤหัส นอกนั้นจะเป็นหมูนะครับผม
เดิน
น้ำซุป น้ำตก นี่เลยครับผม ทีเด็ดกากหมูเจียว
เศษเลยครับ
หอมๆเลยครับผม โอ้โห หน้าตาสีสันสดใสมากเลยครับ น่าจะอร่อยมากเลยครับ รสชาติแกคง
โอ้สีสัน
ธรรมดาแน่กินมานานมากเลยครับ รสชาติแกยังเหมือนเดิมมาวันไหนก็อร่อยวันนั้น
อืม
พริกขั่วใหม่ๆนะครับ คุณพริกขั่วใส่น้ำมัน
กากเจียวหอมๆ
ผัดครับหอมๆ กากหมูเจียวหอมๆ
โคกพิเศษกระดก
น้ำซุปหอมๆเข้ากัน